อนึ่ง ขออานุภาพเทพยมเหสวรศักดิ์และเทพผู้อภิรักษ์พระมหานครราชธานีนี้ มีพระสยามเทวาธิราช พระการชัยศรีและพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง เทพารักษ์หลักพระนครเป็นต้น จงบันดาล บันดมจนบันดาลบรรดาภัยรัชประเทศ ตาเขตขันธสีมา ให้มีหุตูหิตูปเทสจิตไกลจากวิหิงสา อย่าตั้งตนเป็นอมิตรมรันธรรม กลับเป็นสัมพันธมิตรสนิทสนม นิยมนำประโยชน์มาสู่ราชอาณาจักร ยังหมู่เสนาพลนิกายให้สวามิภักดิ์สุจริต อุดมอิทธิเดชปกเขตไทยให้ราบคาบ คงสุรภาพเหี้ยมหาญต่อยุทธสงครามยามคับขัน ป้องกันประชาธิปไตยตรึงในหลัก พิทักษ์เอกราชให้ยืนยง ยังหมู่พระราชวงศานุ